ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ SEMI LAB นะครับ วันนี้เป็นการนำอุปกรณ์เก่าเก็บนะครับ ที่รวบรวมจาก ตรงนู้นตรงนี้ทีนะครับ ที่ แกะจากส่วนใหญ่ก็เป็น power bank นะครับ ที่ มันพังไปแล้วนะครับ ก็คือใน ลักษณะที่ว่าแบตเสื่อมนะครับ จะเอาวงจรพวกนี้ไปทำอะไรนะครับ พอดี ต่อเจ้าตัว เจ้าถ่าน หรือเซลล์ถ่านลิเธียมไอออนเนี่ยก็ต่อไปแล้วนะครับนะท่านผู้ชมก็ได้ดูได้เห็นกันแล้วนะครับว่ามันต่อมันใช้งานได้นะครับนะจากแบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์นะครับที่เป็นถุงเป็นห่อนะครับนะ ก็เห็นไปแล้วนะครับ ทีนี้นะก็จะมีเจ้าตัวแบตเตอรี่นะครับของ โทรศัพท์ของสมาร์ทโฟนนะครับที่มีอยู่นะท่านผู้ชมทางบ้านก็สอบถามเข้ามาว่าเอ๊ะมีตัวนี้เนี่ย จะเอาไปต่อใช้งานร่วมกับ power bank เลยได้ไหมนะครับนะตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมต่อใช้งานแล้วนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่า บางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันต่ออะไรยังไงนะครับ เนื่องจากว่ามันมีจุดเซ็นเซอร์ตรงนู้นตรงนี้นะครับ ก็ไม่ต้องไปหนักใจอะไรนะครับ เราจะต่อใช้งานแค่เพียงจุด นะครับ บวกกับลบเท่านั้นนะ ลบบวกนะครับ ถึงจะมีกี่จุดกี่ ช่องก็ตามนะครับ เราจะต่อใช้งานแค่บวกกับลบตรงนี้นะครับนะตัวนี้เป็นเซลล์ที่ผมต่อใช้งานแล้วนะนะครับ หากยังไม่ได้ต่อใช้งานนะครับนะท่านก็ต้องขัดต้องขูดนิดนึงนะครับ แล้วก็ หาน้ำยาประสานนะครับนะหาน้ำยาประสานมา ป้ายลงไปนะครับ แล้วก็ค่อยทำการบัดกรีนะครับ มันถึงจะติดได้ง่ายนะ ตัวนี้ผมก็จะบัดกรีให้ดูเลย นะครับ ทีนี้ การบัดกรีนะครับ ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่า รอบๆเนี่ยมันจะเป็นตัว พลาสติกนะครับ มันเปื่อยมันหลอมละลายได้นะครับ ใช้ ขั้วบวกกับลบนะครับนะบวกกับลบ บนบอร์ด power bank นะครับนะสายไฟถ้าอันเดิมมันสั้นนะครับถ้าอันเดิมมันสั้นนะเราก็ต่อสายใหม่นะครับได้สายที่ผมใช้ก็เป็นขนาด ยี่สิบ เอ ดับเบิลยู จี นะครับ พวกนี้เป็นสายซิลิโคนนะครับ โค้งงอดัดง่ายนะคืนรูปเร็วนะครับนะอ่ะเดี๋ยวผมจะต่อให้ดูนะครับ เรื่องขั้วสำคัญนะครับนะถ้าต่อผิดคือพังนะครับ บอร์ด power bank เนี่ยนะบวกนะครับ แล้วก็ลบเนี่ย นะดูสีของสายก็ได้เวลาต่อนะหรือถ้าจะให้ชัวร์ก็อ่านบนบอร์ดได้เลยนะครับ นะก็ต่อเข้าไปเลยนะครับ ดูใกล้ๆนะครับบางท่านสงสัยเรื่องบัดกรีบัดกรียังไงนะครับนะก่อนอื่นก็ บัดกรีตะกั่วลงไปยังจุดที่เราจะจะต่อนะครับ การบัดกรีก็คือทำให้ชิ้นงานร้อนแล้วป้อนตะกั่วเข้าไปนะครับ นะนะให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ ทีนี้สายนะครับอยู่อย่างนี้ลักษณะการ ก็คือ ทำให้จุดบัดกรีร้อนก่อนนะครับแล้วตามด้วยตะกั่ว แล้วตามด้วยสายไฟสายไฟพวกนี้ชุบตะกั่วเรียบร้อยนะครับชุบ เพราะถ้าไม่ชุบตะกั่วแล้วมาบัดกรีมันจะบัดกรีได้ยากนะครับ แล้วก็ขั้วบวกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่คือจุดบัดกรีที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซูมเอาออกนะครับ <coughs> ตัวนี้ พร้อมต่อใช้งานนะครับ มี ไฟ แอล อี ดี ด้วยนะครับเป็นไฟฉายได้ด้วยนะครับตัวนี้นะ เสร็จแล้วทีนี้นะครับ นะตัวนี้ต่อใช้งานเลยได้ไหมผมลืมวัดแรงดันให้ดูนะเอาบัดกรีเสร็จก็เคลื่อนย้ายออกก่อน แรงดันของแบตเตอรี่เป็นอย่างไรนะครับ แบตเตอรี่มีแรงดันอยู่ที่ สามจุดแปดเก้า นะครับ สามจุดเก้า โวลต์นั่นเองนะครับ อันนี้ต่อใช้งานเลยนะครับเพราะแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยตัวนี้เป็นลิเธียมไอออนนะครับ เป็นลิเธียมไอออนนะครับ นะอันนี้คือแรงดันชาร์จนะครับ นะ ค่าความจุของเขานะครับ เป็นแบตเตอรี่ของสมาร์ทโฟนยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งนะ อ่าตัวนี้นะครับ จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับหลอด แอล อี ดี นะ เพราะว่าเผื่อบางท่านนะครับต้องการสร้างมินิโปรเจกต์อะไรเล็กๆก็ตามที่ต้องการลดพื้นที่นะครับไม่ต้องการใช้อะไรที่มันใหญ่โต นะเหมือนเซลล์หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ที่ที่มันใหญ่โตอย่างนี้นะครับก็หันมาใช้เจ้าตัว เซลล์แบตเตอรี่นะครับถ่าน จากสมาร์ทโฟนนี่แหละนะครับจะเก่าจะใหม่ก็ก็ขึ้นอยู่กับนะเรามีนะนะครับนะท่านผู้ชมมียังไงก็ เลือกหามาใช้งานนะครับ ไม่ได้เจาะจงยี่ห้อนะครับนะของยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ นะอ่าอันนี้ต่อใช้งานกับหลอด แอล อี ดี นะครับ อ่า นี่ง่ายๆนะครับง่ายๆทีนี้ นะการชาร์จกลับนะครับชาร์จกลับก็ ผมจะดึงไฟมาจาก สายสายไม่ถึงนะครับ อ่าอ่ะอยู่ประมาณนี้แหละ อันนี้ชาร์จกลับนะครับ ชาร์จกลับเข้าไปแล้วนะครับ ไฟชาร์จก็จะขึ้นนะไฟชาร์จก็จะขึ้น นะครับ ก็ง่ายๆอย่างนี้นะครับการต่อก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะเป็นการ ดัดแปลงเป็นการประยุกต์ก็แล้วกันนะครับเอาบอร์ด power bank เก่านะครับที่เราถอดออกมานะจะเป็นรุ่นใหญ่รุ่นเล็กก็แล้วแต่นะครับนะถ้าเป็นรุ่นใหญ่มันก็จ่ายได้หลายพอร์ตนะครับแต่การกินกระแสนะฮะการใช้ไฟมันก็จะหมดเร็วขึ้นนะครับนะสำหรับแบตเตอรี่ก้อนเล็กๆแต่ถ้านำไปใช้งานกับพวก วงจรนะครับที่มันกินกระแสไม่เยอะ มันก็ใช้งานได้นานนะครับใช้งานได้นานขึ้น สำหรับท่านไหนที่จะเอาไปชาร์จสมาร์ทโฟนกับ อีกรอบนะครับมันก็คงจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าค่าความจุมันน้อยนะครับเสร็จแล้วก็ นำไปใช้งานได้เลยนะสำหรับท่านไหนที่จะนำไปใช้งานนะครับแบบจริงจังก็ควรลงกล่องนะครับ เสริมเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับสำหรับท่านไหนที่ มีเซลล์แบบนี้เหมือนกันหลายๆเซลล์นะครับ อยากจะเพิ่มค่าความจุแบตเตอรี่ทำไงนะเราเรียกว่าการขนานนะการขนานเซลล์นะครับการขนานเซลล์นะขนานเซลล์แรงดันจะเท่าเดิมนะครับเป็นระบบ หนึ่ง เอส นะเนี่ยเนี่ยเป็นระบบ หนึ่ง เอส นะครับนะขนานเข้าไปค่าความจุจะเพิ่มนะเพิ่มขึ้น เป็นเท่าตัวเท่าตัวนะครับถ้าเราใช้แบตเตอรี่เซลล์ไซส์เดียวกันขนาดเดียวกันนะครับแนะนำว่าควรเป็นไซส์ควรเป็นขนาดเดียวกันนะครับในการที่จะขนานแบตเตอรี่นะอ่า ทีนี้นะครับ อีกอย่างอีกอย่างนะในการที่จะขนานเซลล์แบตเตอรี่นะครับขนานแบตเตอรี่นั่นแหละง่ายๆนะ แรงดันของแบตเตอรี่แต่ละก้อนควรมีแรงดันใกล้เคียงกันหรือเท่ากันนะครับนะถ้าเท่ากันได้จะดีมากนะครับถ้าเท่ากันได้จะดีมากนะเพราะฉะนั้นนะควรชาร์จแบตให้เต็มแล้วค่อยขนานนะครับนะชาร์จแบตให้เต็มแล้วค่อยขนานเพราะว่าการชาร์จเนี่ย นะทุกก้อนทุกเซลล์เนี่ยมันจะเต็มนะใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับใกล้เคียงกันมากที่สุดนะแต่ถ้าเป็นแบตเตอรี่ที่ซื้อมาใหม่นะโดยทั่วไปแล้วเขาจะชาร์จแบบ storage มาให้นะครับถ้าเป็นลิเธียมไอออนนะก็จะอยู่ที่ประมาณ สามจุดเจ็ด สามจุดแปด โวลต์นะครับถ้าเป็น ลิเธียมฟอสเฟตอันนี้อันนี้กล่าวถึงเฉยๆนะครับไม่ไม่ได้เอามาใช้กับ power bank พวกนี้นะนะครับและเห็นหลายๆท่าน นำมาใช้งานกับ power bank นะครับนะผมเป็นห่วงตอนชาร์จกลับนะครับเพราะว่าบอร์ด power bank เนี่ยมันทำมารองรับลิเธียมไอออน นะครับกับลิเธียมโพลิเมอร์ นะซึ่งซึ่งมันจะชาร์จเต็มที่ สี่จุดสอง โวลต์นั่นมันจะเป็น over overcharge นะครับของลิเธียมฟอสเฟตนะเพราะฉะนั้นก็ ก็ไม่ไม่ไม่ควรนำมาใช้ โดยที่ ไม่มีความรู้ในส่วนของการชาร์จกลับด้วยนะครับเพราะบางท่านคิดว่าอาจจะชาร์จกลับด้วยบอร์ดนี้เลยแต่ถามว่านำมาใช้กับบอร์ดนี้ได้ไหมนะครับกับบอร์ด power bank ได้ไหมใช้ได้ครับนะใช้ได้แต่ นะ แรงดันนะครับมันจะตกลงเร็วกว่าเพราะว่ามันชาร์จเต็มที่ สามจุดหก ใช่ไหมนะครับบอร์ด power bank เนี่ยมันจะตัดที่ประมาณ สาม โวลต์นะซึ่ง สาม โวลต์ของลิเธียมฟอสเฟตเนี่ยถามว่ามันยังคงใช้ได้ไหมมันยังคงใช้ได้นะเพราะว่าเพราะว่าลิเธียมฟอสเฟตเนี่ยมันจะใช้จนแรงดันต่ำไปถึง สองจุดห้า หรือ สองจุดเจ็ด โวลต์ประมาณนู้น นะครับนะเราถึงจะเลิกใช้งานนะครับนะแต่บอร์ด power bank เนี่ยมันตัดการทำงานไปแล้วเพราะฉะนั้นนะ เราจะต้องใช้นะครับ เซลล์แบตเตอรี่ลิเธียม ฟอสเฟตเนี่ยที่มีค่าความจุมากๆเพื่อให้แรงดันมันตกลงช้า นะครับนะเพราะว่าไอ้นี่มันตัดที่สามโวลต์นะครับถามว่ามันใช้ได้ไหมมันใช้ได้นะอ่าเอามาต่อใช้งานใช้ได้นะครับแต่ไม่แนะนำหรอกนะเพราะว่าตอนชาร์จกลับเดี๋ยวเกิดปัญหาอีกนะครับเพราะบอร์ดนี้มันตัดที่ สี่จุด หนึ่ง สี่จุดสอง นะครับนะโวลต์นะเพราะเพราะฉะนั้นมันจะเป็น overcharge ของลิเธียมฟอสเฟตนะอันอันนี้อธิบายนิดนึงนะครับเผื่อท่านไหนจะจะเชื่อมโยงไปนะครับก็ก็ให้ให้นึกถึง เหตุผลข้อนี้ด้วยนะครับเหตุผลข้อนี้ด้วย นะอ่าโอเคนะครับนะขนานได้นะครับเอาบวกใส่บวกเอาลบใส่ลบเพิ่มตามจำนวนเซลล์ที่ที่เราต้องต้องการนะครับเรามีมากเราก็ ขนานเข้าไปมากนะครับไม่มีไม่ได้มีข้อจำกัดในส่วนนั้น นะแต่ว่าในการที่จะขนานแบตเตอรี่ก็อย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับควรเป็นเซลล์แบตเตอรี่ที่มีค่าความจุเท่ากัน นะควรมีแรงดันเท่ากันหรือใกล้เคียงกันมากที่สุดเอาง่ายๆว่าเหมือนกันมีลักษณะเหมือนกันถึงนำมาขนานกันนะครับนะอ่ะวันนี้ก็มีเรื่องราวประมาณนี้นะครับมาฝากมาแชร์กันสำหรับท่านไหนที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็ ลองสอบถามเข้ามานะคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้ครับ